หัวข้อ พาชม ตุ๊กตุ๊กรุ่นคลาสสิกแห่งกรุงเทพมหานคร สองพันยี่สิบหก กลิ่นอายวินเทจผสานเทคโนโลยีล้ำยุค บทนำ ถ้าพูดถึงเอกลักษณ์ของกรุงเทพมหานครที่ทำให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกรู้จัก ก็คงหนีไม่พ้น รถตุ๊กตุ๊ก ยานพาหนะสามล้อเครื่องที่อยู่คู่กับถนนเมืองไทยมาหลายสิบปี แต่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้เราจะได้พบกับ ตุ๊กตุ๊กรุ่นคลาสสิกแห่งกรุงเทพมหานคร สองพันยี่สิบหก ที่ยังคงความวินเทจไว้เหมือนเดิม แต่แฝงไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆที่น่าตื่นตาตื่นใจ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับตุ๊กตุ๊กรุ่นใหม่นี้กันแบบเจาะลึก หนึ่ง รูปลักษณ์ภายนอก ความคลาสสิกที่ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง ตุ๊กตุ๊กรุ่น สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น ตุ๊กตุ๊กไทย อย่างเต็มเปี่ยมไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ไฟหน้าแบบกลมคู่ สีตัวถังสดใสสไตล์ย้อนยุค หลังคาเปิดปิดได้แบบผ้าใบพร้อมโครงเหล็กดั้งเดิมที่ได้รับการปรับปรุงให้แข็งแรงและทนทานยิ่งขึ้น สิ่งที่โดดเด่นคือการใช้ วัสดุรักโลก ในการผลิตเช่นพลาสติกชีวภาพในบางส่วนและสีพ่นที่ปราศจากสารพิษเรียกได้ว่าเป็นการอนุรักษ์สไตล์ พร้อมรักษาสิ่งแวดล้อมในเวลาเดียวกัน สอง ขุมพลังใหม่ เครื่องยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้จะหน้าตาเหมือนรุ่นเก่าแต่ภายใต้ตัวถังคลาสสิกนี้คือขุมพลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนคุณภาพสูง สามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ชาร์จเต็มภายในเวลาเพียง สาม ชั่วโมงผ่านหัวชาร์จเร็วไทป์สอง เครื่องยนต์เงียบสนิทไม่ปล่อยมลพิษและช่วยลดค่าใช้จ่ายในระยะยาวถือเป็นจุดขายสำคัญสำหรับผู้ขับขี่ตุ๊กๆในยุคใหม่ สาม ระบบอัจฉริยะ สมาร์ทตุ๊กตุ๊กแห่งอนาคต ภายในของตุ๊กตุ๊กรุ่น สองพันยี่สิบหก มีการติดตั้งจอทัชสกรีนควบคุมระบบต่างๆ เช่นระบบนำทาง จี พี เอส การเชื่อมต่อบลูทูธสำหรับฟังเพลง กล้องหลังช่วยถอย และแม้แต่ระบบแจ้งเตือนแบตเตอรี่ใกล้หมดผ่านแอปพลิเคชันมือถือ อีกหนึ่งไฮไลท์คือระบบติดตาม จี พี เอส ที่สามารถแชร์ location เรียลไทม์ให้กับผู้โดยสารหรือเจ้าของรถได้ เหมาะสำหรับการให้บริการนักท่องเที่ยว สี่ ความปลอดภัยที่เหนือขึ้น ในรุ่นใหม่นี้มีการเสริมโครงสร้างตัวถังให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น มีระบบเบรก เอ บี เอส เข็มขัดนิรภัยทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสาร รวมถึงไฟเลี้ยวเลดรอบคันเพื่อให้มองเห็นชัดเจนในทุกเวลา เพิ่มความปลอดภัยทั้งกลางวันและกลางคืน ห้า ความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจ ราคาจำหน่ายเริ่มต้นของตุ๊กตุ๊กรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ สามแสนสองหมื่น บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับผู้ประกอบอาชีพ เนื่องจากค่าบำรุงรักษาต่ำกว่าเครื่องยนต์น้ำมัน และยังมีการสนับสนุนจากภาครัฐเช่นเงินอุดหนุน อี วี และภาษีลดหย่อน หก การตอบรับจากผู้ขับขี่และนักท่องเที่ยว เสียงตอบรับจากผู้ขับขี่ตุ๊กๆที่ได้ทดลองใช้งานจริงระบุว่า ขับนิ่มขึ้นมากเสียงเงียบประหยัดค่าใช้จ่ายและดูทันสมัยแต่ยังไม่ทิ้งความเป็นไทย นักท่องเที่ยวต่างชาติเองก็ชื่นชอบการนั่งตุ๊กๆไฟฟ้าที่มีกลิ่นอายวินเทจ พร้อมความสะดวกสบายแบบใหม่ สรุป ตุ๊กตุ๊กรุ่นคลาสสิกกรุงเทพมหานคร สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการผสมผสานระหว่างอดีตและอนาคตอย่างลงตัว เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานจริงและเป็นแหล่งท่องเที่ยวเคลื่อนที่ที่สื่อถึงความเป็นไทยได้อย่างแท้จริง ใครที่ชื่นชอบความวินเทจแต่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม บอกเลยว่า ตุ๊กตุ๊กใหม่คันนี้ ไม่ควรพลาด